หลังจากที่เราขัดนะขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำ เขาเรียกว่าอะไรนะใน ลำใหม่ๆที่ผมสร้างเสร็จนะผมก็จะทำการมาลอยที่โอ่งใบนี้แหละนะครับ นี่เป็นไง เอาได้นะเนี่ยนะ เออศูนย์ถ่วงได้นะครับเนี่ยนะ เออนะนี่ขนาดยังไม่ ยังไม่ได้ถ่วงนะเนี่ย ยังยังโอเคยัง ยังแบบเออยังไปได้อยู่นะเนี่ยนะ ฮะมีแต่แข็งนิดๆนะถือว่าไม่ล้มถ้าถ้าเกิดเรือ เรือเรือเขาจะล้มเนี่ยเขาเขาเขาจะพลิกตะแคงไปไปไปอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่อย่างนี้นะ เดี๋ยวเรือของจริงเนี่ยเขาจะมีการถ่วง ถ่วงก็คือการ ถ่วงในห้องอับเฉาให้ให้เรือนั้นสมสมดุลกันอยู่แบบนี้นะครับถ้าเป็นเรือสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเป็นการนำน้ำเข้าไปในตัวเรือนะครับ